หมด แบตหมดหมดแบตหมด ลุงกินแบตจนหมดหมดเลยอ่ะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ขอบคุณขอบคุณมาปลุกให้ตื่นผู้กองปลุกให้ตื่น <laughs> มิจเจลี่เลยวะ <laughs> ไม่ได้ตื่น9 โมงแอดเพชรขอบคุณค่ะ นี่เมื่อวานนี้ไปเจออ๋อบ้านพี่สุกกาย ขอบคุณค่ะที่แวะมา ไม่ลืมเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ขอบคุณค่ะแม่ดูดขอบคุณค่ะขอตัวเด้ออุ้ยแม่ดูดก็มาพ่อแม่นมตรงเตง <coughs> แอดแหลมมานานเลยโอ้ยสลบสลายนะ <laughs> พวงระย้าสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันค่ะขอโทษเด้อมันเป็นไข้เพิ่งฟื้นไข้มาค่ะ ชดเชยตัวเองอยู่เนี่ยยังคล้ายๆกับคืออะไรเนาะ ยังไม่ปกติ อัดคลิปเมื่อวานนี้ก็เสียงเปลี่ยนวันนี้รู้สึกว่า เสียงใสมานิดหนึ่ง แพงคำลาขอบคุณค่ะบายพ่อดองตัวเองอยู่ข้างล่างนู่นเด้อพ่อดองกับแม่ดองไม่เจอกันหรือ <laughs> ขอบใจขอบใจ นะ ป้าแมวอยู่ข้างบนป้าแมวมาอยู่ข้างบนเหรอ สบายดีพี่พวงสบายดีจ้าเอ้ยไม่ช่วงนี้เอ้ยไม่สบายดีเด้อ <laughs> เอ้ยไม่สบายเด้อ สวัสดีจ้าอู้แอดพไทยก็มาจอดบ้านนี้จ้าโอ้ยโอเคขอบคุณค่ะอยู่ด้วยกัน300 ล้านดวงตามีใครเนอกมีเจ้าของบ้าน หนึ่งบ้านแล้วมีใครอีกเลย เดี๋ยวนะ ไปไหนอีกเครื่องหนึ่ง นู่น นู่น นู่นฟังเราเด้อฟังเราเด้อ มีเจออีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเอาบ้านตัวเองจอดไว้หนึ่งเครื่อง ทุกท่านค่ะใครมีธุระก็แยกย้ายได้นะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมมาเยือนกันขอบพระคุณค่ะ อ้าว เนาะใครอะไปบ้านใครเอาไปจอดบ้านใครไม่รู้งงหมดแล้วเนี่ย เอ้าไม่จอดให้เขาแบบมันจะนั่นยังไงจอดให้เขาจนรุ่งสว่าง ปาติโชโอ้4 ชั่วโมงที่แล้วไม่รู้บ้านใคร บ้านใครไม่รู้มุดไปอยู่นั่นแหละแอดประทายขาขอบคุณมากค่ะแยกย้ายได้ละค่ะ ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ผมหลับครับ <laughs> หลับเลยเบาเกียร์มาตั้งแต่เลิฟแรกจนรุ่งสางเนี่ยนะ จ้าไปจ้าเลิฟแค่จ้าตี 4แล้วค่ะ4 ทุ่ม มา4 ทุ่มกลับตี 2:30โอเคขอบคุณค่ะเนี่ยป้าแมวมาประมาณระหว่างนั้นนะโอ้ป้าแมวก็มา2 รอบแล้วป้าแมวน่าจะมา2 รอบใช่ไหม โอ้นิชาก็มานิชามาหาแม่พวงขอบใจมากเด้อ ไม่ได้ทักทายตั้งแต่ ใครมาเนาะนิชาป้าแมวนี่แหละสลบเลยล่ะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณคนที่ได้มาทักทาย ขอบคุณคนที่คุยกันหัวเราะจนท้องแข็งท้องแข็งกันอยู่นี่หน้าไลฟ์นี่ ขอบคุณเด้อจ้า โอ้ยทำไมมันช้าจัง ช้าจังเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เปิดประตูไม่ได้น้องๆจะวิ่งเข้ามาเต็มเลยนะเนี่ยเพิ่งจัดการ เอาน้องๆ ผีดีมผีมันแล้วก็นั่น สายแขน ก็ได้นิดหน่อยแหละ เขาตามเราเนาะ ตามเราไปทั่วเลย ขอบคุณผู้กองขอบคุณค่ะ นั่นอยู่ในสามไม่รู้ใครจอดให้ ลุงถอยไปแล้วไหม ลุงข้างรั้ว ขอบคุณขอบคุณค่ะไม่ดูขอบคุณค่ะ สองล่างไม่รู้ใครเบาเกียร์มั้ง เบาเกียร์กับพี่จงนี่แหละ สามบ้านเราช่วยกัน เอ้ย เราจอดด้วยกัน โอเค ขอบคุณขอบคุณ เดี๋ยวนะดื่มน้ำก่อนเด้อ ขออนุญาตดื่มน้ำนะไม่ไหวคอแห้งค่ะ คอแห้งคอแห้งเป็นผง ขอบคุณค่ะผู้กองเดินทางปลอดภัยเด้อ เด้อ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 จ้าผมไม่ได้ไปไหนเลย ฟื้นไข้สะบักสะบอม งงหัวไม่ขึ้นเลยรอบนี้ อันนี้เรื่องจริง แต่ก็ใจก็สู้ ขอบคุณเด้อจ้า